ทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าใน 10 ปีหรือ 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมนุษย์อย่างพวกเรายังไม่เลิกทำลายธรรมชาติยังตัดไม้ทำลายป่าปล่อยน้ำเสียปล่อยควันพิษผมบอกเลยครับเป็นเหมือนเกมนี้แน่นอนครับ EXOBORNE ที่ในเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นนักรบภาคพื้นที่ต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากภัยพิบัติโดยมีชุดสุดล้ำอย่าง Exoric ที่ทรงพลังและปลดล็อกขีดความสามารถของมนุษย์ทั้งความแข็งแกร่งความเร็วให้สามารถดำรงชีวิตได้ในโลกที่มีภัยธรรมชาติที่เจอได้บ่อยกว่าไฟจราจรสี่แยกซะอีกนะ โอเคสวยครับสวยครับสวยครับผมกำลังลงไปเฮ้ยเฮ้ยพายุพายุโออะเอื้อเอื้อโออะ แม่งเลยพายุบินผ่านเฉยเลย ในเรื่องคร่าวๆของเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับโลกของเราถูกทำลายแต่ไม่ใช่จากใครที่ไหนจากมือมนุษย์อย่างพวกเราเองนี่แหละแต่ว่าก็ได้มีองค์กรหนึ่งครับที่ชื่อว่า Rebirth ได้อาสาว่าหอคอยที่เขากำลังจะสร้างเนี่ยสามารถช่วยโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนครับพอทั้งโลกเห็นแบบนั้นเนี่ยทั่วโลกก็ให้การยอมรับและเชื่อมั่นจนทำให้เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลยครับจนหลังจากที่หอคอยสร้างเสร็จพื้นโลกได้รับแสงสว่างอีกครั้ง Rebirth เลยกลายเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลกใบนี้ครับแต่ว่าไอ้คำสัญญาที่เขาให้ไว้เนี่ยมันคือคำโกหก Exoric ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องมนุษยชาติเนี่ยกลับกลายเป็นเครื่องมือในการกดขี่ผู้คน ผู้คนที่ถูกกดขี่จนสุดจะทนแล้วเนี่ยก็จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้ครับแต่ก็เป็นสงครามที่ไม่มีทางชนะได้เพราะ Rebirth เนี่ยใช้หอคอยเป็นอาวุธกวาดล้างมวลมนุษย์จนแทบจะสูญสิ้นกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นพวกมันก็ได้หายไปครับเหลือไว้เพียงแค่ความเงียบงันของหอคอยที่ตั้งตระหง่านสูงเสียดฟ้าอยู่อย่างนั้นและนั่นคือเรื่องราวในอดีตก่อนที่โลกจะล่มสลายครับในตอนนี้เนี่ยคนที่หลงเหลืออยู่ในดินแดนรกร้างแห่งนี้เนี่ยก็ต้องกระเสือกกระสนพยายามเอาชีวิตรอดจากพายุที่โหมกระหน่ำแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลยครับนี่เป็นไงครับแค่เนื้อเรื่องก็น่าติดตามแล้วเว้ยไปเราไปดู gameplay เนี่ยครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมแอบไปเล่นตอน live stream มาแล้วสนุกมากเว้ยแต่ตอนนี้เนี่ยจะมาลองกดคนเดียวดูครับว่าจะรอดไหมนะก่อนจะไปดูเนี่ยทุกคนช่วยกดไลค์ผมสักคนละทีได้ไหมครับจะเป็นกำลังใจอันมหาศาลให้กับผมมากเลยนะส่วนถ้าใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยครับเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย แน่ๆยังไม่กดอีกกดเลยกดติดตามด้วยอันนี้โอ้โหใส่ตรงนี้แล้วเหมือนหน้าตาเหมือนโรนัลโด้เลย <laughs> หน้าตาเหมือนโรนัลโด้เลยครับ นี่ครับโอ้โหอย่างเท่ชุดแม่งแบบว่าสุดยอดจริงครับผมโคตรชอบชุดเลยจริงๆนะมาโอ้โหแล้วบรรยากาศคือฝนตกปรอยๆยามเย็นครับ <coughs> ลงฟ้าบลงมา เราจะไปไหนกันต่อดีโอ้โหตอนนี้ล่มกลางไม่ค่อยได้เลยครับเพราะว่าฝนมันตกแนวลงนะลมมันแบบบี้ชุดเราทุกคนเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองบินให้ดูฮะ แล้วกลางร่ม ปึ๊บนี่ล่มฟีบ <laughs> ผมชอบตรงนี้เลยฮะที่ ระบบบรรยากาศมันแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ลมแรงเดี๋ยวก็พายุเข้าอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ตัวหนักเกินปีนลุกพังเลย ชุดหมีนี่มันสุดยอดจริงตอนนี้ใกล้เราอ๋อเรามีภารกิจที่ต้องอันนี้อยู่ด้วยครับต้องจัดการกับพวกนี่ครับบอสคิน แล้วก็เอาหน้ากากมันมา10 อันนะครับทุกคนไปเพราะฉะนั้นเราแวะทำภารกิจของเราหน่อยก็แล้วกันนี่เลยผมว่าใช่ ไม่ใช่หน้ากากครับน่าจะเป็น marker ป่ะ ทำลายทิ้ง นี่ destroy marker อ๋อ ตอนแรกคิดว่า mask ไม่ใช่หน้ากากครับ คือ marker คือเหมือนแบบว่าเป็นป้ายของพวกไอ้บอสกินนะครับ หนึ่งนัด โอเค สวย ชิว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 เลย พวกนี้ชิวชิวเลย ปัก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  กาดเข้าไปเลยก็ได้เนี่ย กระสุนผมเพียบบอกเลย60 นัดยิงกันเพลินๆ นี่อันนี้ก็ต้องทำลายทิ้งครับ นี่เปิดกระสุนป่ะยิงกระสุนก่อน เดี๋ยวกระสุนหมดครับ เอามายิงพวกนี้หมด เดี๋ยวรอบหน้าผมทุบเอาเลยแล้วทุกคนได้ยินเสียงไอ้ติ๊ดติ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ไหมทุกคน ไอ้อันนี้แหละคือเราต้องหานะครับไอ้พวก clearance นะครับเขาเรียกว่า clearance นะอยู่ไหนวะ ทุกคนช่วยหาที มันจะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ คือทุกคนเห็นไหมผมไม่เห็นแต่ผมได้ยินเสียงว่ะ ข้างบนแน่ผมว่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเห็นเจ้านี่ไหมครับ electronic lockpick เนี่ยคือเราจำเป็นต้องหาพวก clearance พวกนี้แหละครับ เนี่ยพวก clearance แบบเนี้ยแล้วก็ทำการกดเพื่อ receive data นะ เพื่อเอาค่ามาแล้วมันจะมีค่าบอกว่าเราจะ up level ของ clearance เนี่ยตรงฝั่งซ้ายเนี่ยให้ขึ้นเวลเท่าไหร่ครับ แล้วก็ต้องใช้ค่าเท่าไหร่นะ นี่ต้องการอีก 87 เพื่อจะขึ้นเวล1ครับ แล้วก็ต้องหาเนี่ย เราได้มา35แล้ว ต้องหาเพิ่มครับ ต้องหาเพิ่ม นี่ไง จัดการปั๊บ อันนี้อีก30ครับเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ 30 แล้วครับ อีก 30 เราจะเวล1แล้วเราก็สามารถเปิดกล่องตามบ้านได้นะ ประเด็นคือเรามาคนเดียวเราจะเจอคนไหมเอ่ยประเด็น พวกตามศพของบอทเนี่ย ควรนะครับ ควรค่าการ loot นะครับ บางทีแม่งเจอของดีด้วยนะ clearance ครับอันนี้ กดจึ๊บนะอีก 30 ผมจะเวล1แล้วเวลาผมเจอกล่อง clearance level 1เนี่ยผมจะเปิดให้ดูครับ ตอนนี้ลมมาแล้วเห็นไหมทุกคน พอพายุมาเนี่ยเราสามารถดึงตัวเองกับลอยอย่างนี้ได้เลยนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแปลกใหม่ครับใช้พวกแบบว่าอากาศให้เป็น กำลังรบส่วนหนึ่งของเราในการหนีหรือในการชาร์จก็ได้อะคือแจ่มจัด พวกที่ฟาร์มพวกสีแดงเงี้ยคือจะดีไว้ทุกคน คือมันจะเป็นที่ที่ดีแล้วก็แบบว่าโหดๆหน่อยนะ พวกบอทเปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะไปดวลอุ้ยข้างหน้ามีคนเหรอ ชิบหายแล้วครับ มาคนเดียวแต่ก็เฟี้ยวซะด้วยอุ้ยนี่ไง มาคนเดียวแต่เราก็เฟี้ยวซะด้วยไง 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย วู้ฮู้ไปแล้วจ้าหนีก่อนจ้ากระสุนแม่งมีแค่60 นัดครับ คือเราจะไปสู้มันไม่ไหวเว้ยแม่งรีช้ามากกระสุนอะ บอกมาครับกระสุนโคตรรีโคตรช้าเลยทุกคน ไม่โดนเลยมาเอ้ยยิงไม่โดนเลย ดีดจัด ดีดจัดโอ้โห ที่ผายแล้วกระสุน รอก่อนรอก่อนรอเข้ามารอเข้ามา ระเบิดยัดบุ๋ม หนีเปล่าไม่เอาแม่งเอ้ยรีกระสุนยังไม่เสร็จไอ้บ้าเฮ้ยเราไปยิงมันเฉย ระเบิดยัดนี่เนี่ยต้องโดนแล้วล่ะ เฮ้ยไม่โดนอีกเหรอ ตายสักที ตายสักทีเฮ้ย มันหลายนัดแล้ว มันหลายนัดแล้วน้อง เออล่วงสักทีปะโถเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นบอทครับ มันจะมีแบบว่าเป็นบอทที่เป็นใส่ exotic กับเป็นคนนะครับ ยิงตูดมาก่อนเลย ออกไป จะได้ไม่บอกเพื่อน เผื่อมันจะบอกเพื่อนกันได้ ระเบิดยัดเลยปึ๊บ ไหนวะคนอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห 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 เรียบร้อยล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ซ้าย ใช่ไหม ระเบิดยัด หมดยังวะ ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วฮะ น่าจะไปแล้วปะ โอเคงั้นเรารีกระสุนเลยฮะ แต่ขออนุญาตดูก่อนฮะว่ามีของอะไรบ้าง เผื่อจะเป็นของดีนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอ้ย อันนี้เป็น shotgun ว่ะทุกคน เราสามารถ shotgun มันแล้วใกล้อย่างนี้แจ่มเลย แล้ว shotgun ใช้กระสุนอะไรเราก็ไม่มีด้วย <laughs> แจ้งมันนะไม่เป็นไร เก็บติดตัวไว้ แล้วก็เอานี่มาเก็บไว้ด้วยปืนเรา เราแต่งมาครับตั้ง22นัดนะกระสุนนะ ไป เราไปจุดแดงกันดีกว่าทุกคนไป ไป นี่ครับ นี่ผมเจอกล่องละ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้บอทนี่บอทครับ อันนี้เป็นพวก NPC นะครับ นี่กล่องทุกคนเห็นไหม มันจะมีเขียนว่า clearance level เท่าไหร่เห็นไหม มัน1/1คือผมเก็บมาแล้วครับ เนี่ย ของผมมันเวล1แล้วเห็นปะ แบบนี้เลยนะ สามารถกดเปิดได้เลยครับ แล้วก็ search ได้เลยสบายๆ โอ้โห 9,000 โอ้โห 7,200 โอ้โห แซมแจ่มแซมแหลมมาก แจ่มมากครับ โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย น่าใช้ชิปเป่ง มันคือปืนอะไรอ่ะ อุ้ย พายุมาครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม เล่นๆอยู่ อยู่ดีพายุมาแล้ว อันนี้พายุแรงด้วย ลองบินให้ดู นี่ปึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โห บินแทบไม่ไป <laughs> แม่งดันอันนี้เราดันพาราชูทเราครับ โอ้แต่เข้ามาใกล้แถวนี้ก็สามารถเปิดของได้แบบแซ่บมากเลยนะทุกคน ถ้าเราแบบว่ามีกุญแจ lockpick ครับ แล้วเก็บ clearance มาสักเวล3เนี่ยคือเข้าได้ทุกที่เลยเว้ย เห็นไหมเปิดได้หมดเลย เปิดได้หมดเลยครับ พอเรามี clearance เนี่ยเห็นไหม เราเปิดอะไล่เปิดมาเลยฮะเผื่อเจอของดีเว้ย คือเราต้องนี่เน้นทำกำไรครับ ไปเข้าข้างในดีกว่าเพื่อน วู้ฮู้ อ๋อตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดต้องไปเข้าฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งของค่อนข้างตึงเลย แล้วดูบอทดิ นี่เปิดบอทก่อนเลย นี่ นี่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  นี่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 โอ้โหชิบหายแล้วตัวใหญ่มา ว้าวมาคนเดียวด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เกือบแล้วครับตีศูนย์กัน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เจอตัวใหญ่ไม่ไหวจริง เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน ฮึบฮึบฮึบไม่มีอะไรเลยสีม่วง ไม่มีอะไรสีม่วงเลยเหรอ ไม่มีเลยครับจริงๆ ไปแล้วจู ไปแล้วจู มันเข้าทางไหนวะเนี่ย งง งงทางจัดเลยครับตอนนี้ ผมว่าเราจะเข้าข้างหน้าปะ โง่ เฮ้ยไม่เล่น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 แรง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 เกินแรงเกิน โอ้ยนี่นี่นี่แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันมีฟ้าผ่าแบบนี้ด้วยนะแม่งโคตรเวอร์ครับคือถ้าเดินไม่ระวังนี่ตัวกระจายได้ง่ายเลยครับโอ้โหแล้วแม่งเอ้ยเรามาคนเดียวด้วยครับคนช่วยเคลียร์ไม่มีเลย แม่งเอ้ยหนึ่งแม็กหนึ่งตัวจริงครับตัวใหญ่โคตรตึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเขาเล่นกันเดี๋ยวเขาเล่นกันเดี๋ยวขอลิงก์กันตรงนั้นเอาตัวโหดไปก่อนครับเอาพวกตัวโหดไปก่อน ตัวจิ๋วๆเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังครับ แล้วดูกระสุนดิแม่งต้องหนึ่งแม็กหนึ่งตัวจริงครับ แล้วตัวใหญ่จะสู้ยังไงวะเนี่ย ข้างบนมาอีกนะผมเรียบร้อยเลยนะ เนี่ยมันปิดด้วยครับเห็นไหมระเบิดยัด ลบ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  แม่งเอ้ย มาเปิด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 มายัดยัดยัด โอ้โหเราก็เสียเกาะด้วย แม่งยิงไม่เข้าเลยถ้ามันไม่เปิดเกาะเรายิงไม่เข้าเลยนะฮะ ยิงระเบิดยัดเข้าไปโอ้โหเสียเกาะไปแล้วรีเกาะก่อนรีเกาะก่อนแม่งเอ้ยเกือบตาย ดีนะระเบิดมาด้วยครับ เปิดมา เปิดมาแล้วระเบิดยัดเข้าไป บึ้มหนึ่งนัดหนึ่งไปดิ ยัดเข้าไปต่อยัดเข้าไปต่อเข้าไปต่อตายตายนะโอ้โหแม่งเอ้ยมาคนเดียวโคตรลำบากเลยครับประเด็นคือแม่งจะมีคนมาหลอยเราไหมตอนที่เราตีบอสเนี่ยนะ ตอนที่เราเข้าอะไรแบบนี้แม่งจะมีคนมายุ่งกับเราไหมโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวค่อยแล้วกัน มาเปิดนะเปิดมาเปิดมานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วครับอีก5 ทีเราจะโดนเพ่งเล็ง จากคนที่เข้ามาใหม่นะครับเกมนี้คือมันจะเป็น Open World ใช่ป่ะคือมันจะมีคนผลัดกันเข้ามาในแมปนี้เรื่อยๆครับ มันจะมีตี้ผลัดกันเข้ามาในนี้เรื่อยๆครับแล้วคือถ้าสมมติเราอยู่นานเนี่ย เราจะเป็นที่เพ่งเล็งของคนใหม่ๆนะครับคือมันจะบอกใน minimap เลยนะทุกคน โอเคตายละรีบเข้าไปฟาร์มของแล้วรีบออกกันดีกว่าทุกคนไป แม่งเอ้ยเสียเวลาสุกๆเลยแล้วผมจำได้ว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีไอ้นี่พวกบอทเยอะเหมือนกันฮะโอ้ดูดิดูของดิ แม่งเต็มเลยครับ ดูดิโอ้โหเกาะฟ้านี่น่าใช้มากเลยเนี่ยน่ากลับมากแต่ว่ากลับไม่ได้แล้วของเต็ม โอเคเราเข้าข้างในกันดีกว่าทุกคนไปก่อนที่จะหมดเวลาเรานะฮะ เราต้องรีบออกด้วยครับ อีกแค่3 นาทีเองครับ ฟาร์มของให้เสร็จเร็วของมา ของค่อนข้าง กระจ้อยร่อยเลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปิด แถวนี้มันแถวของแดงเลยนะ เปิดโอ้โหอะไรเนี่ย1,000เองเหรอแม่งตั้งเท่าไหร่เนี่ยแม่งตั้งกี่ช่องให้กู1,000เดียว เปิดครับ Active Door ไปเราเข้าข้างในกันดีกว่า แล้วข้างในคือคนพลึบ คนพลึบคนพลับครับทุกคน แต่ไม่มีบอทตัวใหญ่ถือว่าโอเคนะ ถ้ามันไม่มีบอทตัวใหญ่ผมว่าผมโอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหไม่ได้แล้วแม่งเอ้ยแข็งชิบเป๋งอะไรวะน่ะ เฮ้ยแข็งไปแข็งไปบางทีน้องแข็งไปแข็งไป หายตัวหายตัว แข็งไปแข็งไป shotgun ยัด shotgun ยัด โอ้โหผมว่าไม่ใช่แล้วครับไปดีกว่าเว้ยกระสุนก็หมดอะไรวะเนี่ยเยอะจัง เดี๋ยวก่อนขอตั้งตัวก่อนนะขอตั้งตัวแป๊บนึงนะ บ้าไปแล้วครับ โอ๊ยอะไรวะนะใครเนี่ย เฮ้ยคนครับชิบหายแล้ว โอ้โหเกือบตายบ้าเอ้ย แม่งเอ้ยคนครับคนชัดเจนเลย มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่ตุนกัน60 นัดโอ้ยไม่รอดแม่งเอ้ย ชุดแม่งโหดกว่าครับเรายิงไม่ตายเรียบร้อยเจอคนเขาให้ครับ เรียบร้อยครับเลทแรกไปคนเดียวก็เสียหายไปหลายบาทอยู่เหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม EXOBORNE นะค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยครับทุกคนคือมันแปลกใหม่มากด้วยสภาพภูมิอากาศนะผมชอบตรงนี้มากเลยคือแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วระบบเกมก็เล่นง่ายเข้าใจง่ายดีเหมือนกันโอเคถ้างั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับโอเคไปแล้วเจอกัน